ดูงานนี้แหละครับ
เหนื่อยไหมฮะ
เพลงเหล่านี้อย่าของานอื่นนะฮะเกรงใจ คือ วงมีมานานนะครับแล้วก็เวลา ไปเล่นงานต่างๆนะก็จะมีคนแบบ ช่วยเล่นเพลง Playgirl หน่อยเพลงกอดตัวเองนะครับ แล้วก็เราก็ต้องตามใจแต่พอเล่นไปแล้วนะครับ สมาชิกในงานอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะ เพลงอะไร ดังนั้นนั่นคือที่ไปที่มาของคอนเสิร์ตนี้นะครับซึ่งเราอยากจะ เล่นเพลงมากกว่าเพลงทักครับ
อ่าใช่
เล่นมากกว่าเพลงแฟน
อ่า เขาเรียกว่า
เล่นมากกว่าเพลง
เล่นไม่ให้เหมือนที่เราไปเล่นตาม ผับหรือว่าอีเวนต์หรือว่า festival ต่างๆเพราะว่า เขาเรียกว่าตรงนั้นมันแบบมีเวลาจำกัดแล้วเขาก็ต้องแบบทุกอย่างมันต้อง push ไปหมดวันนี้ก็รู้สึกว่าอยากเออเล่นเพลงที่เราไม่ค่อยได้เล่น arrange ดนตรีแบบที่เราไม่เคยได้ทำ
ครับ
ประมาณนั้นครับ
นั่นคือชุดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นรูปเด็กเรามาถึงชุดที่สองดีกว่าครับ
ครับผม ครับผม
ชุดที่สองมีใครที่ เป็นแฟนเพลง Lipta ตั้งแต่ชุดสองไหมครับยกมือให้ดูหน่อยครับ คุณมาชุดสองแล้วครับเนี่ย ชุดสองชุดสองกี่ปีที่แล้วครับพี่แทน
ชุดสองปีสองพันเจ็ดครับกระโตะสองพันเจ็ด
ปีสองพันเจ็ด
ก็คือมันสิบ
โอเค นะครับ
แปดปีแล้ว
ชุดสองเนี่ย เรามีปกด้วยนะครับซึ่ง
ครับผม ซึ่งอันนี้เราขึ้นปกแล้ว
มีปกไหมฮะเรามีปกให้ดูไหมนี่
ขึ้นนี่ นี่นี่ คำถามครับคาโตะ
ครับ
ผมจำไม่ได้ว่าทำท่านี้ทำไม และคุณก้มแบบนั้นทำไม คือคุณดูเตี้ยกว่าปกติ
ผม
ทั้งที่คุณตัวสูง
ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่สามารถตอบใครได้ว่าทำไมกูต้องทำท่านั้น
แล้วทำไมคุณต้องทำท่านี้เหมือนกันอะไรวะ
คือมันเป็นความผิดแผกทุกอย่างเลยครับ
จำไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วก็มีคนเลือกอยากให้มันเป็นท่านี้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าใครเลือกมาให้
ไม่เข้าใจ
ไม่มีเกี่ยวอะไรเลยอัลบั้มชื่อ Can You See Me มึงทำท่าปืน กูทำท่าปวดหลัง ไม่มีอะไรเข้ากันเลย นะครับก็ออกมาเป็นอัลบั้มนี้ซึ่ง ชุดตอนนั้นนะครับผมจำได้ที่ค่ายมาบอกผมนะครับพี่สุกี้บอกเฮ้ยคาโตะ เราแย่แล้วชุด Can You See Me เนี่ยมันแค่แบบมันไม่ทำกำไรเลยนะ
เออ
ขายซีดีไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพัน แผ่น
อ่าจำได้หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นแผ่น
ในยุคนั้นนะครับ พี่สุกี้บอกแบบมันเป็นยอดที่น้อยมากเลยนะพวกยู อะไรอย่างเงี้ยทีมงานเข้ามาช่วยกันบอกตอนนั้นเสียใจมาก หนึ่งหมื่นแปดพัน รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำค่ายพังเปล่าวะเนี่ย
เรียกว่าเสมอทุนแล้วกันเรียกว่าแบบอาจจะไม่ได้ make money ขนาดนั้นช่วงนั้น
กลับกลับมาดูอู้ตอนนั้นได้ตั้งหมื่นกว่าเลยแล้วนะ
ครับผม <laughs> ตอนนี้พันแผ่นนี้ก็บุญแล้ว
เพราะตอนนี้ถ้า ซีดี Lipta ปั๊มมาผมว่าห้าร้อยแผ่นน่าจะขายไม่ถึงด้วย นะครับ
ไวนิลล่าสุดห้าร้อยแผ่นไวนิลล่าสุด
อ่ะได้ยินแล้วใช่ไหมครับตัวเลขไวนิลขายได้แค่ห้าร้อยแผ่นนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็เราหยุดการทำอัลบั้มไว้ดีกว่าณตรงนี้
ครับผม
ชุดสองครับพี่แทน
ครับผมชุดสองเนี่ย
มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ก่อนชุดสองดีกว่า ก่อนชุดสองเนี่ยเอ่อเราออกอัลบั้มแรกเมื่อปี สองพันห้า ครับ แล้วเราก็ สองพันหก เนี่ยคัตโตะเนี่ยก็ไปเรียกว่าไปร้องในหนึ่งอัลบั้มพิเศษนะครับ ชื่ออัลบั้มว่า Rhythm and Boy Eleven นะครับของของพี่บอยนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยเขาก็ทัวร์เลยทัวร์กับมีพี่แตมมีพี่ตู่มีพี่แชมป์อะไรเงี้ยครับ
แชมป์
แล้วก็ก็ ทิ้งผมอยู่บ้านเหงาๆคนเดียวนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ตอนนั้นผมก็เด็กอายุประมาณยี่สิบ ผมก็ เฮ้ยหรือว่า เขาจะมีเพื่อนใหม่แล้ววะ <laughs> หรือว่า เฮ้ยเขาก็ดูสนุกกับ แก๊งนี้นะอะไรเงี้ย ก็เป็นการคิดเองคนเดียวในใจ แล้วก็อยู่บ้านแล้วก็ช่วงนั้นที่ Lipta มีเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยผมก็ คุยกันเฉพาะบนเวที ลงเวทีมาไม่คุยกัน ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้น
อ่าอ่า
แล้วก็ แล้วก็เป็นอยู่ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดประมาณครึ่งปีประมาณปี
ครึ่งปี
สองพันหก นะครับช่วงนั้นคำถามโง่ก็กำลังโอ้ดังเลยแล้วผมก็ เอ๊ะ ผมก็ไม่มีอะไรผมก็เหมือนนิ่งๆกับผมอย่างเงี้ยแหละแล้วก็วันหนึ่งก็มีคนเอ่อ เดี๋ยวนะ
จะทำให้ดูว่า ตอนนั้นแตะอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ อันนี้เรื่องจริง แบบ สมมุติแบบกลับบ้านอ่ะเราจะเราเสร็จงานใช่ไหมแทนกลับแล้วนะ
เฮ้ย
เขาจะแบบ
ไป
ไม่รักไม่ต้องมาดีกับฉัน ฟิลนี้เลยครับ
อืม
จนกระทั่งความงอนความคิดไปเองอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับเราก็เอ๊ะทำไมมันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมเราไม่ทำอัลบั้มสองสักที ขอบคุณคุณแม่ของพี่แทนนะครับอนุชวันนี้นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แม่คุณน่ารักมากเลยนะ
ครับ
แม่คุณคือแบบเรียกผมไปคุยแล้วก็เอ้ยลูก อยากทำชุดสองหรืออยากมีวงดนตรีด้วยกันต่อหรือเปล่ามีอะไรก็คุยกันเลยในใจ
อืม
นี่ตัวเป่ง
<laughs> ว่า
นั่งอยู่ตรงมุมห้องหันหลังตัวเป่ง ก็เลยคุยกันครับบอกว่าเฮ้ยพี่แทน ผม อยากทำวง Lipta ไปเลยอยากทำไปจนตายเลยก็บอกเขาคุยกัน เขาก็ กลับมา แล้วก็ อัลบั้มนั้นก็มีหลายเพลงเลย
ใช่ครับ ก็เป็นอัลบั้มที่พอเราคุยกันเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาจริงนะอะ
แป๊บนึง แม่คุณน่ารักมากเลยนะ
ไงบ้าง
แม่ผมไม่เคยมาสนใจอะไรผม ขอแวะไปกัดแม่ตัวเองนิดนึง แม่ไม่เคยมางานอะไรเลย
แต่วันนี้มา
แต่วันนี้มา
อ่ามาต้องมาต้องมานะครับวันนี้
อนุชฮะ ถ้างานไหนเนี่ยเขารู้ว่าเขาได้ตังค์เขาจะมา แม่เดี๋ยวมีตังค์ให้นะ มา มาเลย รักนะแม่นะครับ อยู่ข้างบน อันนี้ก็เป็นกองหลังอีกคนหนึ่ง อันนี้คือกองหน้าของวง Lipta ที่คอยเชื่อมทุกคนมาเจอกัน นะครับ
ครับ นั่นแหละครับ แล้วก็หลังจากที่คุณแม่เรียกคาโตะกับผมมาเคลียร์ใจกัน แล้วเราก็อีกแป๊บเดียวจริงๆผมว่าไม่นานแบบไม่น่าจะเกิน สามสี่ เดือน แล้วก็มีอัลบั้มขึ้นมาชื่อว่า Can You See Me นะครับ เป็นอัลบั้มสอง แล้วก็ มีเพลงเหล่านี้ครับ ลองฟังกันดูครับ